ต้องตายในท่านี้ด้วยนะ
มัมมี่มีสองแบบยังไงนะ
อะ
มัมมี่ทำไมมีสองแบบยังไงนะ
อ๋อถ้าแบบนั้นนะฮะไอแบบ character อันนี้คืออย่างนี้วิธีการตายวิธีการตายเนี่ยนะฮะของมัมมี่แบบเนี้ยอันนี้จะเป็นแบบน้ำแข็งคือมันจะมีการตายแบบแห้งใช่ไหมไอที่เราเห็นมาก็คือใช้ความแห้งของอากาศในการทำมัมมี่อันนี้ใช้น้ำแข็งเพราะว่าเนื่องจากว่าร่างที่เขาจะต้องเป็นร่างที่ถูกบูชายัญเนี่ยจะต้องขึ้นไปอยู่ในระดับความสูง
มีแบบนั่งกับแบบนอนไง
สามพัน ถึง สี่พัน เมตรอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยอากาศเบาบางใช่ไหมในสมัยก่อนเดินขึ้นไปเดินนะบังคับเดินขึ้นไปเสร็จแล้วก็ต้องกินไอ้พวกใบโคคาเพื่อให้ร่างกายมันหลอนพอหลอนเสร็จผู้ประกอบพิธีเมื่อถึงเวลา อากาศน้อยลงอะไรน้อยลงก็จะทำการสังหารโดยการใช้ท่อนทุบทำให้หลับนะฮะหรือสลับเลยแล้วก็เขาจะเหมือนขาดอากาศหายใจร่างนี้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ไปเลย แล้วมันจะต้องใช่ฮะแต่ว่าร่างนี้เขาค้นพบบนที่สูงเกือบ สามถึงสี่พัน เมตรขึ้นไปมันกลายถูกว่าถูกน้ำแข็งถูกอะไร cover เอาไว้อันนี้ครับอันนี้แบบ freeze รูปแบบ freeze
อีกแบบหนึ่งคือ
อีกแบบนึงแบบ dry
แบบนอนไง
dry dry ก็คืออยู่ในพื้นที่ที่มันมีความแห้งนะ
เนาะ
ตายแบบแห้งใช้ความแห้งของอุณหภูมิเช่นอุณหภูมิที่อยู่ในระดับตั้งแต่สิบห้าองศาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพื้นที่นั้นมัน dry land อ่ะมันไม่มีความร้อนไม่มีความเย็น
แล้วอันไหนที่รักษาตับไตไส้พุงไว้
แบบนี้ครับ
แล้วแบบโน้นอ่ะ
แบบนู้นเหมือนกันครับทั้งคู่ตายตับไตไส้พุงเหมือนกันแล้วก็วิธีการ
ไม่ไม่ต้องแหวะออกมา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาออก
ไม่เหมือนมัมมี่ของอียิปต์ใช่ไหม
ไม่ต้องเอาออกใช่ไม่เหมือนครับอียิปต์เนี่ยต้องผ่าแล้วเอาออกมาฮะ
แต่อียิปต์เนี่ยเขาทำไม่ได้สังเวยนะเขาทำไปด้วยตัวรู้ตัว
ก็ถึงเวลาตายไอ้พวกนี้มันสังเวยไง
ได้เป็น
อันนี้มันตายก่อนกำหนด
ตายก่อนกำหนด
ไอ้พวกนี้เอามาบูชายัน พวกมาพีชีพ ตามความเชื่อของหมอผีหรือจามา ที่มาบอกว่า ต้องทำแบบนี้ แผ่นดินถึงอยู่ได้ไม่งั้นจะล่มสลายหมด พอเชื่อเสร็จเอาละคนซวยเกิดขึ้นละ จะเลือกใครล่ะมาบูชายัน เลือกใครก็ได้ที่ไม่ใช่เราโอเค เลือกไป ไอ้คนที่ถูกเลือกก็ซวยไป ตายโดยที่ ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยเหมือนไอ้คนนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยฮะมันถึงนั่งร้องไห้อยู่ ว่ามึงทำกูทำไม กูยังไม่ควรจะตาย มึงทำกูทำไม มึงทำกูทำไมมึงทำกูทำไมไม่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 